ยายแก้วกำลังก้อยไข่มดแดงครับ กินแลง หัวฉิงไคใส่แล้ว เหลือแต่ผักหอม กำลังซอยผักหอม ก้อยไข่มดแดง อาหารชั้นสูงตัวมัน อาหารชั้นสูง ใส่ผักขี้ตูดเข้าไปเพิ่มความหอม พริก พริก ข้าวคั่ว แนวลืมบ่ได้ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แป้งนัว น้ำปลา คน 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 บาดนี้ อาหารชั้นสูง หากินยาก อาหารชั้นสูง ก้อยไข่มดแดง หน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ก้อยไข่มดแดงกับผัก มา มา มาพี่น้องบาดนี้ ไข่มดแดงอาหารชั้นสูง จวด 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 จวด
เกือบอักเลย
กินส่ำนี้ล่ะอาหารชั้นสูง
เฮ็ดน้ำมันลาวกินมันฮ้อน
บ่หยังมากมาย
โอ้โห สวยเลย